ตามระเบียบ พัก
ครับ
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน การรายงานและการจู่โจมตรวจค้น และรายงานการตรวจ เรื่องแจ้งแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงวันหยุดราชการตามหนังสือสั่งการกรมราชทัณฑ์ที่ ยทซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้กำหนดให้ เรือนจำร่วมกับหน่วยงานภายนอก
เป็นครั้งแรกของเรือนจำที่ ผมได้ขอให้มีทางผู้แทนของกระทรวงศึกษาธิการ มาร่วมด้วยนะครับเพราะผมมองว่า อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับผู้แทนกระทรวงศึกษาท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
กับเรือนจำประธานเขตหนึ่งครั้งและร่วมกับหน่วยงานภายนอก ร่วมกับเรือนจำประธานเขตหนึ่งครั้งและร่วมกับหน่วยงานภายนอก หนึ่งความโปร่งใส และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อกรมราชทัณฑ์ โดยครั้งนี้ได้สนธิกำลัง
หรือว่าเรื่องของยาเสพติดนะฮะสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ตรงให้ในเรือนจำจังหวัดพังงานะครับซึ่งในความคิดของผมก็คือ อย่าได้พบ
สั่งนะครับซ้ายหันแล้วก็เดินทีละแถวนะครับ การตรวจค้นจู่โจมกรณีพิเศษนะครับโดยสนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานภายในจังหวัดพังงานะครับ หลายภาคส่วนนะครับวันนี้ เดี๋ยวต่อไปตามไปครับ
สมัยเด็กๆทำงาน ไปทำงานที่ ลงมา คือที่เนี่ย เรื่องการเข้าถึงการรักษาเนี่ยดีกว่าที่อื่นเยอะ เพราะว่าเรามี ถ้าเทียบกับที่อื่นนะ ที่ประจวบเนี่ยไอ้นี่ ไอ้เข้าเลยเข้าเลย หมอจะกิน รถแนวรถยนต์ พยาบาลของ อาจจะให้คุณไว้ใช่ไหมครับ คือบางทีพวกนี้เวลาเขาจบมาท่านเขายังไม่ได้เป็นข้าราชการ แล้วเวลาแล้วก็ว่าท่านสำนักพวกนี้ก็จะแห่มา ไปพูดแทนนั่นเอง เก้าเก้า มันหัวหน้าแล้ว จังหวัดพังงานะครับตามนโยบายของ ผู้บริหารระดับสูงของกรมราชทัณฑ์ นะครับแต่โทษสามสิบปีก็เรายังมองว่ามันเยอะมันเยอะนะ ถ้าเทียบกับเรือนจำอื่นๆแล้วถือว่าน้อยมาก นะครับเมื่อสิบกว่าปีคนเนี่ย สิบเก้าปี จำคุกจริงๆแค่ ห้าปีหรือหกปีเนี่ยเข้าต้องการที่จะกลับไปอยู่กับครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในเรือนจำ ยังไม่เจอนะเออ ยังแก้หน้าเรือนจำได้หน่อย <laughs> ป้อมอะไร ป้อมสองอ่ะ มีคนอยู่ไหมป้อมสามแล้วป้อมไหนที่มีคนอยู่ ป้อมหนุ่มป้อมหนุ่ม